สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมบาส PS ครับ
ผมมาร์ค PS ครับผม
ครับ ตอนนี้อยู่กับร้าน P S STEREO บ้านหม้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการร่วมสนุกนะครับ
ใช่ครับ
บางคนยังไม่รู้ว่าวิธีการร่วมสนุกเราต้องทำยังไงมั่ง
ครับ
แล้วมันไม่ยากเลย
ใช่เลยครับผม
นะครับคร่าวๆมีอยู่กี่ข้อครับมา
มีอยู่ สาม ข้อครับผม
ครับ
กติการ่วมสนุกของงาน สามสิบสอง ปี PS ของเรานะครับผมก็มีข้อแรก
ครับผม
กดไลค์เพจร้าน P S STEREO บ้านนอกของเรานะครับคือว่าง่ายๆเลยเข้าทาง
ครับผม
Facebook
Facebook ของเราแล้วก็พิมพ์ค้นหา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
พิมพ์ว่า P S STEREO บ้านหม้อ
ครับผม
ก็กดไลค์กดแชร์ได้เลย
อ่า นี่คือวิธีแรกนะครับ
ครับผม
แล้วก็วิธีที่สองคือ
คือเลื่อนลงมาจากเพจนะครับ มันจะมีช่อง YouTube ของเรา ซึ่งเราเปิดใหม่
ครับผม ใช่
คือชื่อชื่อช่องนี้จะชื่อเดียวกับของทางเพจร้าน P S Stereo
ชื่อ พี S Stereo บ้านหม้อ
ใช่เพียงครับผม
นะครับเป็นช่อง YouTube ของเราใหม่
อ่า ใช่แล้ว
นะครับนี่คือวิธีที่สองแล้วก็วิธีสุดท้ายวิธีที่สามคือ
ครับ ก็คือกดติดตามและกดแชร์
กดติดตาม
ครับ
ติดตามคือติดตามช่อง YouTube เรา
เอ่อช่อง YouTube ครับผมแชร์ใช่
แล้วก็กดแชร์ ช่อง YouTube เมื่อกี้
ครับผม
นะครับ แค่นั้นเอง แค่สามขั้นตอน เราก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้ว
ง่ายๆใช่ครับ
ไม่ต้องเสียค่าบริการ ไม่ต้องเสียค่าสมัครอะไรนะครับ
ใช่ครับผม
แค่เสียเวลานิดหน่อย แป๊บเดียวเอง
มาลุ้นรางวัลใหญ่กัน
และเดี๋ยวถ้าทำไม่เป็น เดี๋ยวผมจะขึ้นให้รู้ว่าทำไงนะครับ
ได้เลย
เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะครับ วิธีที่หนึ่งคือการ
นี่ครับผม
กดไลค์เพจร้านทำยังไง เดี๋ยวเราไป
ใช่ ไปดูกันคร
ไปดูกันครับ
ับ
ให้คุณลูกค้ากดค้นหาครับและพิมพ์ชื่อว่า P S STEReo บ้านหม้อนะครับ จะขึ้นหน้าเพจอย่างนี้ แล้วกดถูกใจครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
แล้วเราก็รู้วิธีที่หนึ่งกันแล้ว
ใช่
นะครับ อันนี้คือวิธีหนึ่งง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย
กดติดตามเรา วิธีที่สองคือ
ก็คือเราเลื่อนไปในดูในเพจนะครับผม
ครับ
จะมี
เพจเราเมื่อกี้เลยนะครับ
ใช่ มันจะมีช่อง YouTube ของเราที่ชื่อว่า P S STEReo บ้านหม้อ
อ่าครับ
คุณลูกค้ากดไลค์และกดติดตาม
อ่าครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สอง
ครับผม
วิธีขั้นตอนทำกันยังไงนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ดูกันเลย
เข้ามายังหน้าเพจที่กดติดตามเราแล้วนะครับ และให้เลื่อนลงมาข้างล่าง ลูกค้าจะเห็นโค้ดแรกของเราครับ ฉลองกิจกรรม สามสิบสอง ปี ให้ลูกค้าคลิกเข้าไป แล้วเราจะมาอยู่ที่หน้า YouTube นะครับ และให้ลูกค้ากดติดตามด้านล่างขวามือของเรา แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ
โอเคครับ แล้ววิธีสองของเราก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วครับคุณบาสครับ
นะครับมาแค่นี้เอง และ
ใช่เลย
วิธีสุดท้ายวิธีที่สาม
ก็คือ
ก็คือ
กดติดตามกดแชร์แล้วส่งข้อมูลมาทางเพจร้านของเรา
อ่า อ่า แค่กดแชร์
ใช่ครับผม
กดแชร์คลิปเมื่อกี้ที่เราเพิ่งดูที่เราติดตามกันไป
อ่า ใช่แล้วครับผม
นะครับแล้วก็กดแชร์ไปที่หน้า Facebook ของท่าน
ใช่
นะครับ แล้วก็
แคปหน้าจอ
ส่งมาทาง
ทางเพจร้านครับผม
ทางเพจร้านข้อความทางเพจร้านนะครับแค่นี้เอง
ช่องข้อความของเพจร้านได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีที่สามกันครับ
ไปเลย
ให้ลูกค้ากดไว้ที่เพจของเราก่อนนะครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างให้ลูกค้ากดตรงขวามือที่ผมวงสีแดงเอาไว้ครับ เป็นปุ่มแชร์ครับ แล้วคุณลูกค้าก็แชร์ที่หน้า Facebook ของตัวเองเรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จสิ้นครับ และให้คุณลูกค้ากดข้อความมาหาเราครับ เข้าไปที่หน้าเพจของเรา แล้วกดตรงที่ผมวงสีแดงไว้ครับ และคุณลูกค้าก็ส่งรูปมาให้เราทางแชทครับ แล้วผมจะตอบกลับว่าคุณได้เข้าร่วมกิจกรรม สามสิบสอง ปี PS แล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็จบไปแล้วกับสามขั้นตอนนะครับพอคุณแชทไปที่ข้อความเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณได้รับสิทธิ์ร่วมสนุกกิจกรรมสามสิบสองปีของเราแล้ว
ครับผม ใช่แล้วครับ
นะครับเขาพร้อมกับทิ้งเบอร์โทรไว้แค่นี้เองครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาแบบนี้ก็คือเขียนรายชื่อของคนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับไว้ในกระดาษพวกนี้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันไม่ต้องกลัวว่าชื่อจะตกหล่นเพราะผมเป็นคนดูดูแลเองหมดนะครับแล้วก็รางวัลใหญ่ของเราคือ
นี่เลย
ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท
ใช่ ชุดนี้เลยนะครับ
นะครับมันชุดสองคูณสองเลยนะครับชุดใหญ่ที่เราแถมให้แล้วก็รางวัลย่อยๆอีกสี่รายการ
ใช่
แต่มันก็ไม่ย่อยนะ
ไม่ย่อครับ ก็อย่างหนึ่งก็เกือบ ๆ ยี่สิบ รางวัลต่อชิ้นนะครับผม ต่อชุดหนึ่งนะครับ
นะ ไหนจะมีไม้สายไม้ลอย
ใช
แล้วก็มีเครื่องขยายอีก
่ ใช่ครับ มันจะมี power ของทางร้านเราซึ่งเป็นแบรนด์ของเราเอง
ใช่มีทางร้าน power ด้วย ใช่เราจะมาแจกเลย
ใช่ครับผม
นะครับก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับกิจกรรมสามสิบสองปีของเรานะครับไม่ยากเลย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับผม
ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วสามารถเล่นได้ทุกคนเพราะว่าเอ่อครอบครัวหนึ่งอยากเล่นมีห้าคน
ครับผม ก็ได้ ห้า สิทธิ์เลยครับผม
ก็เล่นได้ก็สามารถเล่นได้นะครับมีสิบคน
ใช่ ก็
ยี่สิบคนในครอบครัวรู้จักกันอยากลุ้นร่วมลุ้นพร้อมกันสมัครได้ทุกคน
ก็ได้เลย ได้เลย ครับผม
นะครับแค่ทำตามกฎสามข้อของเราแค่นี้เอง
ใช่ครับสามข้อนี้เองครับผม
นะครับก็ได้ร่วมกิจกรรมกับเรา
ใช่
นะครับไม่ว่าลูกค้าจะเคยซื้อไม่เคยซื้อหรือผ่านทางมาอยากเล่นก็ได้
ได้หมดทุกคน ใช่ครับ
ได้หมดนะครับและอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมของเรานะครับกิจกรรมของเราวันที่สิบห้าสิงหานี้
ครับ ใช่
นะครับที่หน้าร้าน P S STEREO บ้านหม้อเลยนะครับพร้อมจัดราคาลดทุกชุด
ลดทุกชุดและลดพิเศษไปกว่าในนี้ด้วย
ลดทุกชุด ใช่ครับคือ
อันนี้ราคาโปรของเรา จะมีโพรโมชันสุด
อ่า
ๆ อีกครับผม
ใช่ครับจะลดจะลดมากกว่าราคานี้อีก
ใช่ครับผม
นะครับ กิจกรรมนี้สิ้นสุดถึงวันที่สิบเก้านะครับสิบเก้ากันยายน
ใช่ครับ
นะครับแล้วเราจะมาจับฉลากกันวันที่ยี่สิบ
ใช่ คือ
ยี่สิบกันยายนวันอาทิตย์
ใช่ครับ เราจะจับมา เราจะไลฟ์สดหน้าเพจ
ครับ อ่า
ล ลงชื่อ ลงว่าใครได้รางวัลหน้าเพจเลยนะครับผม
ใช่เดี๋ยวเราติดตามถ้าติดตามเพจเราแล้วอ่ะผมจะไลฟ์สด
ใช่ครับผม
แล้วคุณจะไม่พลาดแน่นอนเพราะว่าผมจับสดตรงนั้นเลย
ใช่ครับ
ใครได้ปุ๊บโทรหาคนนั้นเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเราว่ากัน
ใช่ครับผม
นะครับกิจกรรมเราก็มีแค่นี้ครับวิธีการสมัครก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ฝากด้วยครับพี่สวัสดีครับ
แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ